ค่ะ วันนี้ก็ มาแบบไวๆเลยนะคะ ก็ไปตลาดมาไปซื้อเขาอยากกินแกงปลากายกันก็กะทิปลากายแกงเขียวหวานก็ไปตลาดแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็จะใช้พริกแกงจากตลาดนะคะ แต่ว่าเจ้านี้ก็เจ้าประจำเจ้าดัง เขาจะจัดเตรียมเครื่องให้ครบเลยนะคะ เราก็เอาพริกแกงเขียวหวานไป รวนกับกะทิหัวกะทินะคะ สักหน่อยหนึ่ง เคี่ยวให้มันเข้ากัน
คือตอนนี้เรายังออกไปไหนไม่ได้ไงเพราะว่าฝนมันตก คือตอนนี้ฝนไม่ตก
ให้เข้ากันแล้วก็ให้กะทิแตกมันสักนิดนะคะ
จอดอยู่ด้านหน้าเนี่ย เนี่ยเมื่อพรุ่งนี้เช้าว่าจะไปปีนเขาเนี่ยไม่ได้
รอให้กะทิเนี่ยมันจะเริ่มแตกมันนะคะ เห็นไหม มันมันจะอยู่ข้างบนนะคะ เหลือง
แล้ววันนี้ตกแรงด้วย
ๆ แต่เราจะไม่เอามันมากนะคะ พอแตกมันเสร็จแล้วเราก็จะใส่หางกะทิ
รอดูดีกว่า
แล้วก็ตั้งให้เดือดนะคะ
ไป เดี๋ยวกลางคืนก็มาดูกันว่ามันมันจะสวยหรือเปล่า
ตั้งหางกะทิให้เดือด
วิวตรงที่พักของเรานะ
เราก็จะ พอหางกะทิเดือดเดี๋ยวเราจะ มาใส่ปลากาย เมื่อเช้าไปซื้อปลากายมาหนึ่งกิโล
อะไรไปเรื่อยนะผมก็น่าจะไม่มีอะไรทำแล้วหรอกวันนี้
ก็เอามานวดกับน้ำเกลืออะไรให้เรียบร้อยนะคะ เนื้อปลากายล้วนๆเลยนะคะ ไม่ผสม
ว่าทางฝั่งนี้
เนื้อปลากายแท้เลย พอหางกะทิเดือดเสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นปลากายใส่เลยนะคะ
โอ้ย บรรยากาศแบบประมาณนี้นะครับ
ปั้นก็ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครชอบปั้นแบบไหนก็
เนี่ยเราอยากไปปีนเขาตรงเนี้ย พรุ่งนี้แต่ว่าไม่น่าทันก็คือพรุ่งนี้ถ้าว่ายังไงเราก็จะพาทุกคนแบบ
จะเปิดไฟอ่อนๆก่อนนะคะ อันนี้ เปิดไฟอ่อนๆก่อน อันนี้ปั้นเสร็จแล้ว
เสื้อผ้าเราก็
ก็เต็มกระทะพอดีเลยค่ะ หนึ่งกิโล
ก็เสื้อผ้าตัวเดียว ก็ชิลนะฮะในห้อง แปดร้อยบาทนะครับสำหรับวันธรรมดาถ้าวัน
แล้วก็ใส่กระชายเลยนะคะ อันนี้เราเปิดไฟอยู่นะคะ แต่ว่าไฟอ่อนๆก่อน
ประมาณพันสองที่เราอยู่ตอนนี้ แต่ว่าส่วนที่เรามาก็จะเป็นวันธรรมดานะอะไร แปดร้อยบาท ฝน ฝนมาอีกแล้ว
ตอนนี้กระทะมันใบเล็กไปหน่อย
เงียบไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วนะแต่ว่าอยู่ดีก็ตกลงมาอีกรอบหนึ่ง โอ้โหน่าจะไม่ได้เปิด ชิวๆไปดีกว่า
โลนึงก็จะเต็มกระทะพอดี เดี๋ยวใส่ผักก็พอดี แล้วก็หน่อไม้หั่นฝอยนะคะ หั่นเส้น หน่อไม้ต้ม
จริงๆจะเป็นภูเขาแต่ว่าตอนนี้ก็มืดแล้ว
หน่อไม้อัดต้มนะคะ ต้องมาต้มน้ำอีกทีนึง
บรรยากาศของที่พักนะครับ
เพื่อไม่ให้เหม็นเปรี้ยว แต่นี้เขาทำสดๆ
อะไรเงี้ยเป็นร้านค้า
แล้วก็ใบมะกรูด
เป็นร้านค้าอะไรแบบนี้นะแต่ว่าตอนนี้ก็ อิ่มแล้วเพราะว่ามันแบบไม่มีแขกนะแล้วก็
ไม่ยุ่งยากค่ะ ทำง่ายๆ
บรรยากาศตอนกลางคืนของที่พักนะครับก็มีไฟสว่าง
กระทะมันจะใบเล็กนิดนึง ขลุกขลักหน่อยนะคะ
ก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไฟแบบชาร์จ
หนึ่งกิโลเต็มกระทะเลย
ไฟ แสงอาทิตย์นะ ก็ตอนกลางคืนพอมันมืดปุ๊บมันก็สว่างอัตโนมัตินะครับ เนี่ยด้านหน้าก็มี
เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลปี๊บสักนิดหนึ่งค่ะ
อันนี้ก็คือสว่าง ใส
แกงเขียวหวานแต่ว่า
เป็นห้องของเราที่เราพักตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยว
บ้านนี้จะไม่ชอบหวาน หวานมากนะคะ
พรุ่งนี้จะหาให้อีกทีหนึ่งนะว่าแบบตอนเช้ามีอะไรบ้างนะครับก็
ก็ใส่ไปสักนิดนึง
เรานัดกินข้าวที่ตอน
แกงเขียวหวานก็ใส่อยู่สองอย่างนี่ค่ะ
เอ้ยสอง
น้ำตาลกับน้ำปลา
ตอนประมาณแปดโมงเช้านะ
หรือใครจะใส่เกลือก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบ
โต๊ะนั่งด้านหน้า
ไม่ชอบใส่น้ำปลาก็ใส่เกลือก็ได้
ตอนกลางคืนเดี๋ยวยังไงเจอกัน
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ตอนนี้นะ
อันนี้ก็จะแบบแบบบ้านนี้นะคะ บ้านไหนทำแบบไหนก็ตาม ชอบของแต่ละบ้านเลยนะคะ ถ้าใครชอบบ้านนี้ก็ทำตามได้ไม่ยุ่งยาก เสร็จแล้วเราก็จะเสริมด้วยมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงสักหน่อย เพิ่มสีสันด้วย กระทะนี้สี่ชีวิตในครอบครัวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเปราะสักนิดหนึ่ง ชอบทานมะเขือเปราะ
ตลอดเวลา
เพราะมะเขือนี่ใส่เยอะก็ไม่ดีนะคะ มันเป็นยางอุ่นมากๆ มันจะทำให้น้ำแกงข้นนะคะ เราก็ใส่แค่พอ พอดีพอดี แล้วก็ไม่ต้องไปเคี่ยวนานนะคะ ใส่แล้วก็ แป๊บเดียวก็พอ เดี๋ยวความร้อนก็ทำให้มะเขือสุก บะอุสุกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะต้องใส่ ใบโหระพาปิดท้าย หรือใครมีพริกชี้ฟ้าก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าเช้าลืมซื้อมาก็เลยไม่ได้ใส่ แต่ว่ารสชาติพริกแกงเขาจัดจ้านอยู่แล้วก็ ไม่ต้องใส่ เพราะนั้นเราก็ใส่เพิ่มสีสันเฉย เราก็ใส่ใบโหระพาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวาน เราไม่ทำพริกแกงเองก็หาร้านที่เขามาตรฐานอร่อยอร่อยก็ เอามาทำง่ายๆค่ะ ใส่เครื่องใส่อะไรก็เสร็จแล้ว ก็เป็นคลิป ไวอีกคลิปหนึ่งสำหรับแกงเขียวหวานปลากรายนะคะ ปลากรายแท้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามากดถูกใจคอมเมนต์เข้ามาชมให้กำลังใจกัน ก็ขอฝากแกงคลิปเขียวหวานอีกไว้สักคลิปหนึ่งนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ก็พอได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม ชมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ